Pun tak pasti lah kan.
Mentah-mentah.
Ha.
Bang.
Ha.
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ลูกอีสานแฟมิลี่คนเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บกลับมาอีกแล้วจ้า วันนี้เฮามากินอันนี้เนาะจ้า ซอยจุ๊เสียบไม้จ้า ซอยจุ๊เสียบไม้ ขี้คร้านหยิบกินแล้ว เสียบไม้กินเลยเนาะ มาจ้า บ่เว้าหลาย หิวข้าว กินเลย ก็สิมีโหระพา เนื้อเฮา อันนี้สะตอ อันนี้กระเทียม อันนี้หอมแขก ลางอันก็สิมีเป็นบักพริกจ้า เปลี่ยนเป็นบักพริกเนาะ เครื่องเคียงเฮาบักหลายพุ้นนะ หลายโพด สะตอ มาจ้า เฮาฆ่าเชื้อก่อนจ้า บ่แม่นฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์เด้ เฮาเอาบักนาวบีบใส่ ไปซื้ออยู่ตลาดมาเลมา บ่รู้ว่ามันสดบ่สดเนาะ เฮาก็มาล้างเกลือ มาเฮ็ดอิหยัง เพีย แจ่วขมอ่ำล่ำ เฮ็ดไปนำ ผู้เฒ่าเว้าไปนำจ้า สิห้ามมัน ห้ามก็บ่ได้ แม่มาหา แม่ย่ามาหา เอ้า สิ้นนี่ลืมบีบบักนาว ห่ามึง <laughs> เอาไหม บีบบักนาวก่อน ฆ่าเชื้อ สุดยอด สุดยอดแล้ว ลิ้นฟ้าเผา ขม อันนี้เฮาบ่ทันได้หั่นเนาะ ชิ้นเนื้อ แดงจึ่งขึ่งแท้ เบิ่งซอยหน่อยเด้อจ้า บีบบักนาวไป ตอนนี้มีบักพริก หอมแขก อันนี้แกะแล้ว สะตอ แม่นอยู่บ่ สะตอกินกับอัน ฆ่าเชื้ออีกก่อน ฆ่าเชื้อสุดตอน มากวนอีกแล้ว แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ อือหือ ลูกกวน จนลืมว่าต้องฆ่าเชื้อบักนาว สะตอบ่ตาย กินหมดนี่ก็ปอบแล้ว เหลือประมาณ 20 ไม้ แซ่บบักลิ้นฟ้าเผา ขมแต่แซ่บ ข้าวเกรียบ มันเผาหมดเลยจ้ะ เลื่อนเป็นมาเนี่ย มันแนวบ่ กินสะตอกับเนื้อ บักพริกย่าง เสียบใส่อันนี้ เสียบใส่ไม้แล้วจ้ะ กระเทียมย่าง เผ็ด เผ็ดบักพริก